6 โรคที่ไม่ควรดื่มกาแฟ 1. โรคขาดวิตามิน B1 โรคนี้ครับมักพบพร้อมกับอาการเหน็บชาบริเวณต่างๆครับแต่จริงๆแล้วอาการเหน็บชาก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นโรคนี้เสมอไปครับหลายโรคมีการเหน็บชาได้เหมือนกันใครที่สงสัยว่าตนเองเป็นโรคอะไรกันแน่แนะนำให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลให้แน่ชัดครับส่วนใครที่รู้ตัวว่าตนเองเป็นโรคขาดวิตามิน B1 ก็แนะนำไม่ควรจะดื่มกาแฟเรียกว่าห้ามกันเลยครับเพราะว่ากาแฟสามารถเข้าไปลดการดูดซึมวิตามินซ้ำยังเพิ่มการขับออกของวิตามิน B ไปกับปัสสาวะได้ครับดังนั้นครับในคนที่เป็นโรคขาดวิตามิน B1 ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟนะครับเพื่อนๆทุกคน 2. โรคกระดูกพรุนครับผม คนที่หมดประจำเดือนแล้วครับผู้ที่ได้รับการตรวจว่ามีภาวะกระดูกพรุนรวมถึงผู้ที่มีกระดูกหักง่ายโดยเฉพาะกระดูกบริเวณสะโพกหรือกระดูกข้อมือที่หักจากการล้มหรือบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยครับแบบนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราอาจจะมีภาวะกระดูกพรุนครับไม่แนะนำ ให้เลี่ยงการดื่มกาแฟเพราะว่ากาแฟสามารถทำให้เกิดการสลายของแคลเซียมได้มากขึ้นครับเร่งการขับของแคลเซียมได้มากขึ้นและเร่งให้เราเกิดภาวะกระดูกพรุนได้มากขึ้นครับดังนั้นใครที่เป็นโรคกระดูกพรุนหรือมีแนวโน้มว่าจะเป็นโรคกระดูกพรุนแนะนำให้เลี่ยงการดื่มกาแฟนะครับเพื่อนๆทุกคน 3. โรคกระเพาะอาหารครับผม คนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารครับแผลในกระเพาะอาหารครับและคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนครับควรหยุดดื่มกาแฟนะครับเพราะว่ากาแฟมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารมากขึ้นครับยิ่งโดยเฉพาะในคนที่เป็นโรคกระเพาะแบบมีอาการตลอดปวดท้องทุกวันหรือมีอาการของโรคกรดไหลย้อนทุกวันครับแนะนำให้หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟครับแต่ถ้าหากใครครับอาการยังไม่มากนานๆจะมีการสักทีหรือมีอาการก็ต่อเมื่อรับประทานอาหารที่ระคายเคืองกระเพาะแบบนี้ก็ให้ลองสังเกตตัวเองว่าเมื่อเราดื่มกาแฟแล้วมีอาการหรือเปล่าถ้าดื่มแล้วไม่มีอาการอะไรก็อาจที่ยังพอดื่มกาแฟได้นะครับเพื่อนๆทุกคน 4. โรคความดันโลหิตสูงครับผม เนื่องจากกาแฟครับจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆและอาจทำให้เกิดความดันสูงขึ้นได้อีกแต่ในคนที่สามารถควบคุมระดับความดันได้และเคยดื่มกาแฟมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็ไม่ได้มีข้อห้ามในการที่จะดื่มกาแฟต่อไปแต่สำหรับคนที่ควบคุมความดันยังไม่ได้ ก็แนะนำให้ลดการดื่มกาแฟลงหรือหยุดการดื่มกาแฟไปก่อนครับยิ่งคนที่มีความดันโลหิตสูงมากๆครับและคนที่ไม่เคยดื่มกาแฟมาก่อนเลยก็ไม่ควรแนะนำให้หลีกเลี่ยงดีกว่านะครับเพื่อนๆทุกคน 5. โรคหัวใจครับผม ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดหัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจเต้นช้าหรือเร็วครับในกลุ่มที่เป็นโรคหัวใจก็ควรจะต้องระมัดระวังในการดื่มกาแฟครับเพราะหลังจากที่เราดื่มกาแฟแล้วอาจจะมีอาการใจสั่นได้ครับเนื่องจากกาแฟมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการทำงานของหัวใจและทำให้หัวใจเต้นเร็วนะครับส่งผลให้หัวใจทำงานหนัก ยิ่งโดยเฉพาะนะครับคนที่ยังควบคุมอาการของโรคไม่ได้ครับแนะนำให้ เว้นการดื่มกาแฟไปก่อน ส่วนในคนที่สามารถควบคุมของโรคได้รวมถึงก่อนหน้าเคยดื่มกาแฟมาก่อนอยู่แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของปริมาณกาแฟครับ ไม่ควรดื่มกาแฟเกิน 1-2 แก้วมากสุดก็ไม่ควรเกิน 3 แก้วนะครับ เพื่อนๆทุกคน 6 โรคเบาหวานครับผม สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานครับ นั่นก็ต้องบอกว่าแค่เฉพาะกาแฟอย่างเดียวก็ไม่ใช่ปัญหาครับ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือเครื่องปรุงแต่งรสต่างๆ ที่ใส่ผสมลงในกาแฟต่างหากครับ ซึ่ง พวกของแต่งรสไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลครีมเทียมครับ หรือบางคนก็ผสมนมข้นหวานลงอีก เครื่องปรุงรสต่างๆ เหล่านี้ครับล้วนส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้น ดังนั้นครับแนะนำให้คนที่เป็นโรคเบาหวานพยายามให้ดื่มกาแฟดำแบบไม่เติมน้ำตาลจะดีที่สุดนะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน